วิธีการเปลี่ยนรูปแบบบิลให้เป็นขนาด เก้าคูณสิบเอ็ด นะคะ วิธีการให้คลิกขวาที่ตัวสถานีรีไซเคิลค่ะ เสร็จแล้ว Property ถ้าเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะคะ จะเป็นคำว่า File Target แต่ถ้าเป็น Windows เซเว่น หรือว่า Windows แปด จะเป็นคำว่า Open File Location นะคะ ให้คลิก จากนั้นบิลรับซื้อนะคะ จะชื่อว่าบิล Per C ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ หน้าจอ Crystal Report อันนี้ให้ Cancel จากนั้นนะคะไปที่ไฟล์ Printer Setup ค่ะ ตัว Printer Name นะคะ ก็เลือก Printer ที่เราต้องการใช้ อย่างอันนี้เป็น Epson แอล คิว สามร้อยบวก ไอ ไอ ขนาดกระดาษนะคะ ก็เลือกเป็น Letter Fan โฟร์ แปด หนึ่งทับสอง คูณสิบเอ็ด นิ้วนะคะ เสร็จแล้วโอเค จากนั้นปิด โปรแกรมจะถาม save ก็ตอบ yes นะคะ จากนั้นลองเข้าโปรแกรมดูค่ะ Admin ไปที่บิลซื้อประจำวันเลย แล้วก็ preview ดูใบเสร็จเลยค่ะ ขนาดก็จะเป็น เก้าคูณสิบเอ็ด หรือคล้ายๆกับ เอ สี่ นะคะ